สวัสดีครับ ไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เราได้ทุเรียน มาหนึ่งพันนะครับ เป็นพันธุ์ที่หากินได้ยากนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนพันธุ์โบราณ เขาเรียกกันว่า ทุเรียนพันธุ์พานพระศรีหรือว่านกกระจิบ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เม็ดในยายปรางนะครับ เป็นพันธุ์ที่หายากโบราณ แล้วก็ มีรสชาติที่อร่อยขึ้นชื่อนะครับ แล้วราคาต่อกิโลกรัม จะสูงกว่าทุเรียน หมอนทองโดยทั่วไปนะครับ วันนี้เรา โชคดีมากนะครับที่เราได้พันธุ์นี้มานะครับ เพราะว่าเราก็อยากกินมากๆ ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า พันธุ์พานพระศรีหรือว่าเม็ดในยายปรางตัวนี้นะครับ นกกระจิบนี่นะครับ ว่า เขามีรสชาติ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เช่นไรนะครับ เราซื้อมา อยู่สามลูกนะครับ ตอนนี้นี่เราปอกไปแล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ ลูก เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนื้อข้างในนะครับ ฟับนี่ ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับ สีเขาจะออกสี เหลืองส้มๆหน่อยนะครับ เหลือง คล้ายๆกับชะนีนะครับ แต่สีอ่อนกว่านะครับ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆก็คือ กลิ่น กลิ่นเหมือนทุเรียนกวนเลยนะครับ กลิ่น หอมมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติดูนะครับ ว่ารสชาติเป็น อย่างไรนะครับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูเม็ดข้างในนะครับ ว่าเม็ดเขา เล็ก หรือ โตแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ นี่ครับผ่าให้ดูแล้วเม็ดเขาก็ ลีบบางนะครับ เนื้อเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติให้ดูนะครับ อืม รสชาติครีมมากเลยนะครับ รสชาติจะไม่หวานมากนะครับ แต่ว่าละมุนนุ่มเป็นครีมเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบทุเรียนรสจัดมากๆนะครับ พันธุ์นี้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ ลองซื้อหามาชิมดูนะครับ หรือว่าซื้อมาปลูกที่บ้านนะครับ เป็นพันธุ์ที่รสชาติ อร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมกันต่อไปเลยกันเลยนะครับ อืม รสชาติครีมมากเลยนะครับ อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับทุเรียน พันธุ์พานพระศรีหรือว่านกกระจิบนะครับ นี่ให้ดูลูกชัดๆอีกทีนึงครับ นี่ลูกใหญ่